ชีวิตของเราอาจจะพลิกผันได้ หากเราสามารถที่จะคว้าโอกาสที่มันผ่านมาหาเราได้ ชีวิตเต็มไปด้วยความเผชิญหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีโอกาสมาให้เราไขว่คว้าเสมอ ชีวิตของเราอาจจะพลิกผันได้ หากเราสามารถที่จะคว้าโอกาสที่มันผ่านมาหาเราได้ แล้วเมื่อเราไขว่คว้าโอกาสนั้น บางครั้งมันก็พลิกชีวิตให้เราเติบโตขึ้น เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้เช่นกัน แล้วมันจะสร้างความสำเร็จความสุขให้เราได้ ในขณะที่บางโอกาสที่มีผ่านมา แล้วเราไม่สามารถคว้ามันได้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราพลาดโอกาสนั้นแล้ว เมื่อเราพลาดโอกาสนั้นแล้ว เราจะรู้สึกเศร้าใจ รู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างยิ่ง บางครั้งโอกาสที่เราพลาดไป ไม่ได้หมายความว่าเราพลาดโอกาสนั้น โอกาสมีมาเสมอ แต่เราสามารถจะคว้าโอกาสนั้นได้หรือไม่ ก็ต่อเมื่อเราฝึกฝน ฝึกทักษะ เตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อมีโอกาสผ่านมา แล้วเราสามารถคว้าโอกาสนั้นได้ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการครับ เชื่อลุงตี่เถอะครับ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปจมกับอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมโอกาสมันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถคว้ามันได้ และเราก็ยังรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่มันได้ผ่านมา โอกาสมีมาตลอดเวลาครับ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราพลาด เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนให้มันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ากับเราได้ ใช้บทเรียนเหล่านั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการตัดสินใจเรา ในการที่จะคว้าโอกาสที่มันจะมาในอนาคตต่อไปได้ครับ โอกาสมีมาเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีทักษะ มีความรู้ มีประสบการณ์ที่จะไขว่คว้ามันมาหรือไม่ ถ้าคุณมีความสามารถตรงนั้น คุณจะพลิกชีวิตคุณได้ครับ ลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับ เตรียมพร้อม เตรียมตัวเองเสมอ เตรียมความรู้ตัวเอง เตรียมทักษะตัวเอง แล้วเราจะไม่พลาดโอกาสที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ชีวิตของเราอาจจะพลิกผันได้ หากเราสามารถที่จะคว้าโอกาสที่มันผ่านมาหาเราได้ แล้วเมื่อเราไขว่คว้าโอกาสนั้น บางครั้งมันก็พลิกชีวิตให้เราเติบโตขึ้นเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้เช่นกัน แล้วมันจะสร้างความสำเร็จความสุขให้เราได้ ในขณะที่บางโอกาสที่มีผ่านมา แล้วเราไม่สามารถคว้ามันได้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราพลาดโอกาสนั้นแล้ว เมื่อเราพลาดโอกาสนั้นแล้ว เราจะรู้สึกเศร้าใจ รู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างยิ่ง บางครั้ง โอกาสที่เราพลาดไป ไม่ได้หมายความว่าเราพลาดโอกาสนั้น โอกาสมีมาเสมอ แต่เราสามารถจะคว้าโอกาสนั้นได้หรือไม่ ก็ต่อเมื่อเราฝึกฝน ฝึกทักษะ เตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อมีโอกาสผ่านมา แล้วเราสามารถคว้าโอกาสนั้นได้ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการครับ เชื่อลุงตี่เถอะครับ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปจมกับอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมโอกาสมันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถคว้ามันได้ และเราก็ยังรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่มันได้ผ่านมา โอกาสมีมาตลอดเวลาครับ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปจมกับอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมโอกาสมันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถคว้ามันได้ และเราก็ยังรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่มันได้ผ่านมา โอกาสมีมาตลอดเวลาครับ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราพลาด เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนให้มันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ากับเราได้ ใช้บทเรียนเหล่านั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการตัดสินใจเรา ในการที่จะคว้าโอกาสที่มันจะมาในอนาคตต่อไปได้ครับ โอกาสมีมาเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีทักษะ มีความรู้ มีประสบการณ์ที่จะไขว่คว้ามันมาหรือไม่ ถ้าคุณมีความสามารถตรงนั้น คุณจะพลิกชีวิตคุณได้ครับ ลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับ เตรียมพร้อม เตรียมตัวเองเสมอ เตรียมความรู้ตัวเอง เตรียมทักษะตัวเอง แล้วเราจะไม่พลาดโอกาสที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO